สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บุ๋มก็จะมาแสดงบทบาทเป็นคุณหมอนะคะ ซึ่งคนไข้รายนี้นะคะให้ประวัติว่าลื่นล้มนะคะในห้องครัวนะคะ แล้วก็ตรงคางนะคะกระแทกนะคะ ตอนนี้คุณหมอจะทำการผ่าตัดนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวจะพาผู้หญิงคนนี้ไปทำการผ่าตัดที่ห้องผ่าตัดนะคะ นี่ก็เข้ามาที่ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวคุณหมอจะเริ่มผ่าตัดเลยนะคะ อ่า ขั้นตอนแรกใส่ออกซิเจนให้กับคนไข้ก่อนนะคะทุกคน ต่อไป อ่า ฟังเสียงหัวใจก่อนนะคะ ว่ามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าก่อนที่เราจะทำการผ่าตัดนะคะ วัดอุณหภูมินะคะ อ่า เท่าไหร่เอ่ย โอเค ไม่มีไข้นะคะทุกคน อ่า ขั้นตอนแรกนะคะ อุปกรณ์นะ เราใช้ตัวนี้เลย กรรไกร ตัด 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 ตัดเลยนะคะทุกคน ตัด โอเค จากนั้นเราก็คีบตรงผ้าพันแผลตรงนี้นะคะ อ่า กรรไกร อ่า เอามาวางนะคะ มาวางตรงนี้ อ่า อีกชิ้นหนึ่งนะคะทุกคน เอามาวางเลย วาง อ่ะ โอเค วาง วาง วางสิคะ อ้าว อะไรนะเนี่ย อ่า โอเค เรียบร้อยนะคะทุกคน ต่อไปเราใช้มีดนะคะ อ่า กรีดเลยค่ะ กรีดลงมาเลย โอเค ต่อไปใช้อุปกรณ์นะคะ ทางออกนะคะทุกคน โอเค ใช้อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ใช้อีกชิ้นหนึ่ง โอเค โห ดูบาดแผลข้างในนะคะทุกคน มีรอยร้าวนะคะ อ่า เราใช้ตัว marker นะคะ mark ไปเลยค่ะทุกคน ตำแหน่งนะคะที่ร้าวนะคะทุกคน นี่อุปกรณ์ อ่า ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ตัด ตัด ตัดเลยค่ะ อ่า อุปกรณ์ อ่า ต่อไปเป็นอุปกรณ์นะคะ เสริมเข้าไปเป็นเหล็ก ใส่เหล็กเข้าไปเลย อ่า ใส่น็อตเข้าไปค่ะทุกคน อ่า เอาน็อตขันเข้าไป อุปกรณ์นี่สว่านนะคะ ตึ๊ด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  อ่า โอเค สว่าน ตึ๊ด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  โอเค อ่า เสริมคางที่แตกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป ทำการ อ่า เย็บนะคะทุกคน เย็บ เย็บ เย็บนะคะ ทั้งหมด สี่จุดนะคะทุกคน ต่อไปก็ใส่ยาฆ่าเชื้อเลยค่ะ เทลงไปเลย ใส่ยาฆ่าเชื้อไว้ โอเค ต่อไปเราก็จะใช้ผ้านะคะ พันไว้นะคะทุกคน โอเค อ่า ดูสิคะ เราก็ทำการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน